คุณผู้ชมเคยสงสัยไหมครับว่าความร่ำรวยกับความมั่งคั่งแตกต่างกันอย่างไร ทั้งสองคำนี้ใกล้เคียงกันมากครับในเรื่องของการมีเงินมาก แต่ว่าความแตกต่าง ความมั่งคั่งมีความหมายว่าเป็นความร่ำรวยที่มีความยั่งยืนต่อเนื่องสม่ำเสมอ และมีความหมายที่กินความไปถึงเรื่องของสุขภาพ หรือว่าเรื่องของชีวิตมากกว่าด้วยนะครับคำถามสำคัญก็คือทำอย่างไรครับเราจึงจะสร้างความมั่งคั่งที่เป็นแบบฉบับของตัวเราเอง ไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตของพวกเราไลฟ์สไตล์ของพวกเรา และสำคัญที่สุดครับ ความเสี่ยงในแบบที่พวกเรารับได้เองครับ วันนี้ผมมีโอกาสครับได้พูดคุยนะครับกับคุณยุทธชัย เตยราชกุลครับรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ธนาคาร UOB ถึงวิธีคิดเบื้องหลังในการออกแบบเส้นทาง จากความร่ำรวยไปสู่ความมั่งคั่ง ในรูปแบบของ UOB Privilege Banking ครับ สวัสดีคุณยุทธชัยนะครับขอบคุณมากเลยครับ
สวัสดีครับคุณเคน
ให้เกียรติมาที่แห่งนี้นะครับ UOB Privilege Banking สวยงามมากเลย แล้วก็
ขอบคุณมากครับ
ยินดีกับออฟฟิศใหม่ด้วยนะฮะ ตอนนี้แบบโอ้โห
ครับ
renovate มาสวยงามมากเลย
ครับ
วันนี้อยากจะชวนคุยเรื่องความมั่งคั่งกับความร่ำรวย เพราะว่าผมเชื่อว่าคนไทยหลายคนเนี่ยเวลาพูดถึงความร่ำรวยเนี่ยเราก็จะรู้สึกว่าเราอยากรวยถูกไหมฮะ เราอยากเป็นคนที่มีชีวิตที่ดีขึ้นในหลากหลายมุม แต่ทาง UOB กำลังจะพยายามจะบอกนะว่าเฮ้ยจริง ๆ แล้วคำว่าร่ำรวยก็ดีนะฮะ แต่มันมีอีกคำหนึ่งคือความมั่งคั่งสองคำนี้มันแตกต่างกันยังไง แล้วทำไมเราควรจะแสวงหาความมั่งคั่งมากกว่าความร่ำรวยครับ
ครับ มันแตกต่างกันมากนะครับ คำว่าความร่ำรวยเนี่ย จริง ๆ แล้วเนี่ยมันคือ net wealth มันเหมือนกับว่าเอาสินทรัพย์ที่มีหักด้วยหนี้สินที่มี มันก็คือเป็นแค่
ครับ
net wealth มันเป็นแค่ภาพภาพนิ่งเหมือน snapshot คนที่มีความร่ำรวยเวลาใดเวลาหนึ่งอาจจะร่ำรวยลดลงก็ได้
โอ้
เหมือนกับข่าวนะครับ คนที่ถูกลอตเตอรี่นะครับหลายสิบล้านแล้ววันนี้ก็ไม่มีอะไรนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นมันเป็นแค่ภาพ
อืม
snapshot
ครับ
แต่ความมั่งคั่งเนี่ยไม่เหมือนกัน เพราะความมั่งคั่งเนี่ยมันมี sense ของ continuity
อืม
มันมันเป็นภาพที่ความสม่ำเสมอ
ความสม่ำเสมอความต่อเนื่อง
หมายความว่ามันมีเรื่องของ wealth accumulation คือมีเรื่องของกระแสเงินสดที่ไหลเข้ามานะครับ
สะสมไปเรื่อยๆ
มีเรื่องของความสบายใจ stability ในเรื่องของ prosperity ดังนั้นคนมักจะใช้ความมั่งคั่งเนี่ยนอกจากความมั่งคั่งในเรื่องของฐานะการเงินที่มั่นคงนะครับ จะพูดถึงเรื่องของสุขภาพที่ที่ดีนะครับการดูแลสุขภาพที่ดี
ครับ
การใช้ชีวิตที่มีไลฟ์สไตล์ที่ดี
อืม
คนที่มีความมั่งคั่งเนี่ยมีชีวิตมากที่มีความสุขมากกว่าคนที่ร่ำรวยเยอะ พูดอย่างนี้ดีกว่านะครับ
อืม
ซึ่ง UOB เนี่ย Privilege Banking เนี่ยเราต้องการออกแบบการวางแผนการเงินหรือว่า
ครับ
Personal Financial Planning ให้ลูกค้ามีความมั่งคั่งมากกว่าแค่มีความร่ำรวยครับ
ฟังดูเหมือน keyword สำคัญคือความร่ำรวยเนี่ยมันเป็นอะไรที่เป็นช่วงระยะเวลาสั้นๆ เป็นเหมือน snapshot ถ่ายรูปมา
ครับ ครับครับ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นความมั่งคั่งเนี่ยมีความต่อเนื่อง
ใช่ครับ
มีเรื่องของอาความเสถียรภาพ stability อะไรแบบนั้น แล้วก็ความสม่ำเสมอ
ครับ
เพราะฉะนั้น
ครับ
ในมุมมองของ UOB Privilege Banking ก็เลยมองว่าควรจะให้ความสำคัญกับความมั่งคั่ง ตรงนี้เป็นจุดสำคัญมากกว่า
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
อ่าทีนี้แต่ละคนเนี่ยก็คงมีความเสี่ยง
ครับครับ
หรือว่ามีโอกาสหรือว่ามีความเหมาะสมในการหาความมั่งคั่งที่ไม่เหมือนกัน
ครับ
ทางคุณยุทธชัยมองยังไงครับว่าเราจะประเมินยังไงว่าอันไหนเป็นความมั่งคั่งแบบที่เหมาะสมกับเราหรือวิธีการที่จะเข้าหาความมั่งคั่งที่เหมาะสมกับเราเนี่ยเป็นยังไงครับ
คืออย่างนี้ครับ คือแต่ละคนเนี่ยจะมีเป้าหมายทางการเงินที่ไม่เหมือนกัน บางคนแต่งงานไม่มีลูกนะครับ แล้วก็ต้องการใช้ชีวิตที่เป็นอิสระเร็ว
อืม
หรือมี financial freedom ต้องการเกษียณเร็วเขาก็จะมีเป้าหมายการเงินแบบหนึ่ง
ครับ
แต่บางคนเนี่ยมีลูก เพราะฉะนั้นเขาก็จะเปลี่ยนการวางแผนการเงินเพื่ออนาคตที่ดีของลูกนะครับในเรื่องของการศึกษา ดังนั้นแต่ละคนเนี่ยจะเห็นว่า financial planning needs เนี่ยไม่เหมือนกัน goal ไม่เหมือนกัน
อืม
ดังนั้นเมื่อ goal ไม่เหมือนกันเนี่ย plan ก็จะไม่เหมือนกัน
อ๋อ
ดังนั้นสิ่งที่สำคัญหน้าที่ของ UOB Privilege Banking เนี่ยเราเป็นที่ปรึกษาที่ช่วยวางแผนการเงินให้บรรลุวัตถุประสงค์หรือเป้าหมาย ถ้าเปรียบเทียบง่ายๆนะครับเหมือนกับว่าคุณเคนถ้าเคยใช้ จี พี เอส เนี่ยพอเรากด
ครับ
destination ปุ๊บปุ๊บเนี่ยมันจะมี route มาให้เราเลือกแล้วกี่กี่ map ถูกไหม
เออมีหลายเส้นทาง
อ่ะมีหลายเส้นทาง
ครับ
quickest เร็วสุดใช่ไหมครับ
ครับ
แล้วก็ประเภทแบบว่าประหยัดไม่ต้องเสียค่าทางด่วนอ่าเสียค่าทางด่วนใช่ไหมมันจะมีหลาย
ครับ <chuckles> ใช่ๆๆๆ No toll อะไรอย่างงี้
route ให้เราเลือก ใช่ no toll ดังนั้นเนี่ยเหมือนกันออกแบบวางแผนการเงินเนี่ยมันเป็นเรื่องของปัจเจกบุคคลเลยว่าเขามี financial planning เป้าหมายในชีวิตอย่างไร
อืม อืม
แล้วหน้าที่ของ UOB Privilege Banking ก็คือวางแผนให้ตอบโจทย์ของเขา โดยที่เราจะสอนให้เขาเข้าใจในเรื่องของ concept risk first หมายความว่าการที่เราจะไปถึงจุดหมายปลายทางเนี่ยมันมันมันจะต้องมีการลงทุนที่มีความเสี่ยงมีความผันผวนหนึ่งก็คือคุณนะสามารถรับความเสี่ยงได้ไหม
ครับ
คุณมี capacity ในการ take risk ได้มากน้อยแค่ไหน
อ๋อ
เพราะว่าแต่ละคนสมมุติว่าคนบางคนบอกว่าผมต้องการมีเงิน ยี่สิบ ล้านตอนเกษียณเนี่ยแสดงว่าแต่คุณมีรายได้ที่จะออมได้เดือนละสมมติว่า
ครับ
สามหมื่น อย่างเงี้ยแสดงว่าคุณต้องเสี่ยงมากๆเลยถูกไหมครับใช่ไหมครับ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่ที่คนบอกว่าเออเกษียณขอมีเงินสักสักห้าล้านพอนะครับเพราะฉะนั้นพอร์ตที่เราออกแบบก็จะมีพอร์ตที่มีความผันผวนต่ำใช่ไหมครับ
อืม
ดังนั้นมันขึ้นกับว่าเป้าหมายมันขึ้นกับความเสี่ยงที่ลูกค้ายอมรับได้ใช่ไหมครับแล้วก็ในระหว่างทางเนี่ยลูกค้ามี
ครับ
risk tolerance level มากน้อยแค่ไหน
อืม
เพราะหลายๆคนเนี่ยการวางแผนการเงินเนี่ยไม่เป็นไปตามเป้าหมายเพราะว่าเขาไม่สามารถรับความเสี่ยงได้
จริงครับ
อ่าถึงเวลาแล้วก็อุ๊ยเริ่มพอเริ่มขาดทุน ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วรับไม่ได้ละขาดทุนคือคือขายตอนขาดทุนทุกครั้งมันก็จะ เอ ยู เอ็ม หรือว่าหรือว่า wealth ก็จะลดลงไปเรื่อยๆ
อืมครับ
ดังนั้นมันก็ต้องหน้าที่ของธนาคารก็คือชี้แจงให้ลูกค้าทราบว่าการวางแผนเนี่ยเส้นทางของคุณเป็นอย่างนี้นะมันจะต้องมีหลุมมีบ่อมันจะต้องมีขึ้นลงบ้างนะ
อืม ครับ
ความผันผวนมันมีนะบางรูทเนี่ยมันขึ้นลงบ้างนะแต่ถ้าคุณ เดินตามแผนนี้ไปเรื่อยๆเพราะแผนการเงินเป็นการวางแผนระยะยาวสิบถึงยี่สิบ
ครับ
ปีเป็นต้นไปเนี่ยถ้าคุณเดินตามแผนนี้ไปเรื่อยๆเนี่ยคุณจะไปบรรลุวัตถุประสงค์เป้าหมายได้ตามแผน
ครับ ครับโอ้แสดงว่าเรื่องของเป้าหมายของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันความเสี่ยงที่รับได้
ครับ ครับ
ของแต่ละคนที่ไม่เหมือนกันก็จะนำมาซึ่งวิธีการออกแบบเส้นทาง
ถูกต้องครับ
ของฝั่ง UOB Privilege Banking เองว่าเส้นทางซึ่งแต่ละคนเนี่ยไม่ว่าจะมีเป้าหมายยังไงรับความเสี่ยงยังไงทาง
ใช่
UOB ก็สามารถออกแบบได้ตามที่เขาต้องการเลยอันนี้ถูกไหมครับ
ถูกต้องครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยในระหว่างทางเนี่ยจะมีสิ่งหนึ่งที่เรียกว่าเปลี่ยนแปลงไปก็คือว่า
อ้อ
คือเรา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 เดินทางด้วยรถ จี พี เอส เนี่ย
ครับ
มันจะค่อนข้างจะ fix route นะครับ
ครับ
แต่ในแผนการการลงทุนเนี่ยมันจะมีสิ่งหนึ่งที่ unpredictable
อืม
นะครับเช่นอะไรรัสเซียยูเครนโควิด
อืมครับ
กระทบอะไรกระทบ portfolio ของเรากระทบการวางแผนการเงินของเราทำให้ผลการลงทุนไม่เป็นไปตามเป้าหมายถูกไหมครับดังนั้นหน้าที่ของ
ครับ ครับ ครับ
UOB เนี่ยของเราเนี่ยเราจะทำการเรียกว่าจัดสรร portfolio หรือว่า asset allocation แล้วก็ rebalancing
อืม
ให้ลูกค้าเนี่ยสามารถกลับมายังเป้าหมายของตัวเองได้
ครับ
หลักการที่ UOB Privilege Banking ใช้เราเรียกว่า วี ที เอ อาร์ย่อมาจาก
ครับ
value นะครับ trend activity แล้วก็ risk คือพูดง่ายๆว่าเป็นการออกแบบหรือมองภาพการลงทุนเนี่ย investment outlook เนี่ยโดยองค์รวม
อืม
ใช่ไหมครับแล้วเราก็เลือกจัดสรร asset allocation ว่า
ครับ
พอร์ตไหนเนี่ยจะเป็นพอร์ตที่ตอบโจทย์ลูกค้า
อืม
นะครับแล้วเราก็มาดูในแง่ของ industry หรือ sector ที่เหมาะสมกับตัวลูกค้าแล้วก็ดูในเรื่องของ
ครับ
geography ด้วยนะครับว่าในใน
อืม
market ไหนในภูมิภาคไหนที่เป็นการลงทุนที่เหมาะสมภายใต้สถานการณ์นั้นๆนะครับก็คือเป็นการดูวิเคราะห์ในองค์รวมแล้วเราก็จะคอย
ครับ ครับ
rebalance portfolio ให้เป็นไปตามแผนการเงินของลูกค้าเพราะอย่างเพราะอย่างที่บอกว่ามันไม่มันไม่ได้เป็น
โอ้ น่าสนใจมากครับ
static mode เหมือนกับเราขับรถ
ครับ
การวางแผนการเงินมาระยะยาวใน สิบถึงยี่สิบ ปีระหว่างทางคุณจะเจอหิมะคุณจะเจอฝนตกคุณจะเจอน้ำท่วมคุณจะเจออะไรเยอะแยะ
<chuckles> ใช่ครับ
ซึ่งเราเนี่ยเป็นเพื่อนคู่คิดที่คอยคอย rebalance พอร์ตให้เพื่อที่ให้ลูกค้าเนี่ย navigate แล้วก็เดินตาม track ของตัวเองเพื่อไปจุดสู่จุดเป้าหมายการเงินที่วางไว้นะครับ
ครับแต่ในยุคหลังๆที่เราเห็นสถานการณ์ตั้งแต่โควิด สิบเก้า เป็นต้นมา ก็เห็นความผันผวนเยอะ หลุมบ่อเยอะขึ้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับ
พายุเยอะขึ้น หิมะตกบ่อยขึ้น คือมันมีสถานการณ์ที่ผันผวนไม่แน่นอนอย่างที่เขาเรียกว่าโลกของ
ถูกต้องครับ
VUCA มากขึ้นเนี่ย
อืมๆ
ตรงนี้ทาง UOB มองยังไงครับ จะทำยังไงให้เราเผชิญหน้า หรือว่าสามารถที่จะ navigate ไอ้ความผันผวนในตรงนี้ทำให้มันไปได้ตลอดรอดฝั่งได้มากขึ้นครับ
คือ UOB มองว่าเป็นเรื่องของความเชี่ยวชาญในเรื่องของข้อมูลนะครับการการวางแผนการเงินด้วยความที่ว่า
ครับ
UOB เนี่ยเราเป็นธนาคารในระดับภูมิภาคซึ่งตั้งมาเนี่ยเกือบเก้าสิบปีแล้วนะครับมาจากสิงคโปร์แล้วเราก็อยู่ในเมืองไทยมา ยี่สิบ กว่าปีแล้ว
ครับ
นะครับเรามีข้อมูลที่ exchange กับ Fund House ระดับโลกเนี่ยสามสิบ กว่า Fund House นะครับแล้วก็ในเฉพาะในผู้ผู้เชี่ยวชาญด้านวางแผนการเงินเราเรียกว่า
อืม
investment consultant เนี่ย
อืม
เรามีทั้งหมดเนี่ยกว่า สองร้อย ชีวิตทั่วภูมิภาคนะครับในประเทศไทยอย่างเดียวเนี่ยเราก็มีกว่า
ครับ
ยี่สิบ ชีวิตที่ดูแลนะครับให้คำแนะนำให้กับ
ครับ
อาร์ เอ็ม อีกทีเพื่อให้คือพูดง่ายๆเป็นคนที่ตามมอนิเตอร์ข่าวสารการลงทุนต่างๆ
อืม อืม
จาก fund house ต่างๆทั่วโลกใช่ไหมครับแล้วก็มาช่วย
ครับ
rebalance มาช่วยออกแบบมาช่วยให้คำแนะนำ
อา
ข้อมูลการลงทุนให้กับลูกค้า
ครับ
เพื่อจะ make sure ว่าไม่ว่าเส้นทางของลูกค้าจะเกิดอุปสรรคยังไงเนี่ยเราสามารถปรับพอร์ต rebalance ให้ลูกค้าเนี่ยกลับมาไปใน on track ได้กลับเข้าสู่เส้นทางเพื่อที่จะไปสู่เป้าหมายบรรลุวัตถุประสงค์ให้ได้ครับ
อืม ครับ แสดงว่ามีทั้งคนที่คอยมอนิเตอร์ ลมฟ้าอากาศว่ามันเป็นยังไงอยู่ในตอนนี้มีฟีเจอร์ที่พยายามจะปรับตามสถานการณ์ที่เกิดขึ้น
ครับ ครับครับ ครับ
นะครับในขณะเดียวกันก็มีความเป็น regional
ใช่ครับ
banking ด้วยที่จะช่วยทำให้เรามีความเชี่ยวชาญ
คือองค์ความรู้แล้วก็
อา
know how ของเราเนี่ยคือเราเน้นในเรื่องของ Wealth Advisory มานานมากแล้วนะครับที่สิงคโปร์แล้วเราก็มีมี
ครับ
network ในแง่ของข้อมูลกับบลจต่างประเทศคือ Fund House ต่างๆเนี่ยสามสิบกว่า Fund House แล้วเราก็มีทีมงาน
อืม
Investment Consultant อีก สองร้อย กว่าชีวิต
ครับ
นะครับที่เป็นคนที่สังเคราะห์วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็เพื่อให้คำแนะนำการลงทุนให้ลูกค้า
อา
ให้ให้เป็นปัจจุบันอยู่ตลอดเวลาครับ
ครับท้ายที่สุดครับช่วยสรุปนิดหนึ่งครับว่าเราคุยกันตั้งแต่ตอนต้นว่าความร่ำรวยกับความมั่งคั่งมีความแตกต่างกันอย่างไรใช่ไหมครับแล้วเราก็คิดว่ามุมมองของ UOB Privilege Banking เนี่ยควรจะมองหาตัวความมั่งคั่งมากกว่าอะไรคือความมั่นใจหรือว่าอะไรคือสิ่งที่ทำให้ทาง UOB Privilege Banking มั่นใจนะครับว่าจะช่วยทำให้ความต้องการของลูกค้าหรือว่าความฝันของเขาเนี่ยเป็นความจริงไปหาถึงความมั่งคั่งได้ครับ
ครับก็คือบทสรุปนะครับคือความมั่งคั่งดีกว่าความร่ำรวยแน่นอนเพราะว่าความร่ำรวยเนี่ยเป็นเรื่องอะไรที่ชั่วคราวแต่ความมั่งคั่งเนี่ยมันมีภาพของ stability มันมีเรื่องของ wealth accumulation มีเรื่องของการสะสมนะครับแล้วก็มีเรื่องของความสุขในการใช้ชีวิตมีเรื่องของความสบายใจนะครับมีเรื่องของในเรื่องของสุขภาพการเงินที่ที่มั่นคงดังนั้นเนี่ยการที่ลูกค้าให้ความมั่นใจมามาใช้บริการกับ UOB Privilege Banking เนี่ยขอให้ไว้ใจในเรื่องของความเป็น expertise เป็น financial advisory platform ที่เรามีนะครับเรามี regional platform มีข้อมูลแล้วก็มีการออกแบบ portfolio แล้วก็มี tools ต่างๆที่ช่วย rebalance อ่า portfolio ของลูกค้าเพื่อให้ลูกค้าเนี่ยสามารถ go back on the right track แล้วก็กลับไปสู่เป้าหมายแล้วก็บรรลุวัตถุประสงค์ในเรื่องของวางแผนการเงินของแต่ละท่าน
อืม
ได้ นะครับ
ครับ
ในที่สุดครับ
ครับผมน่าจะมั่นใจมากขึ้นทำให้เราไปสู่ความมั่งคั่งได้นะครับอย่างยั่งยืนด้วย
ครับ ครับ ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณมากครับ